ปลานะครับ
เหรอ พามากู้ปลา
ครับ นี่ครับคนถ่ายคลิปกันครับ
ดักรอบไว้
เออ
ไหน
ปลาไม่ไหนโอ้ยไม่มีปลาด้วยครับดูปลาไม่มีครับ
ไหน ได้เยอะไหมดูดิ ยกมา
ไม่มี ไม่มี
ยกขึ้นมาสิครับ ทำไมไม่ยกให้พ้นน่ะ
อ๋อนี่คือเจ้าของนานี่แกเป็นคนที่ทำอยากคลิป
อ้าวเหรอ
เขาจ้างแกมาเลยแกไม่ต้องได้เงินเดือนเลยให้งอ
<laughs> เนี่ย <laughs> เอากู้ปลาเดี๋ยวมดกัดหรอก นี่ดักรอบไว้เหรอ
โอ้ย
แล้วได้ไหมน่ะ ลองดูดิ
ไม่ได้
ดูดิ ได้ปลาอะไรดูดิ
ปลาหมอล้วนๆเลย้
โอ ปลาหมอ ได้ปลาแกงแล้ว นิกกี้ได้กาแปลงแล้ววันนี้
มีสองตัว
โอ้สองตัวอะไรนับเลขถูกก็ป่ะเนี่ย นักเรียนชั้นอะไรเนี่ย
นั่นแหละตอนนี้
นับดิ1 2 ป.1อะไรอนุบาล3นับสิ
เนี่ยดูดิปลาแต่ละตัวมันโคตรโง่เลย
ขี้โม้ ปลาคนโง่เลย คนโง่หรือปลาโง่
<laughs> ปลาโง่กว่าคน
เหรอ เออเอาใส่ถุงเขียวเร็วๆกู้
ไม่
ใส่ถุงเขียว แก้เชือก
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์
แก้เชือกสิครับ
มาสั่งพี่ นี่พี่เป็นคน
เอานี่ถ่ายคลิปให้นะเนี่ย
นี่คือเจ้าของนา
ไม่ให้ความร่วมมือเลย เอาเร็วๆสิ
สาจ้างแกมานะจะให้ไม่ให้เดือนเดือนเลยหักเงินเดือน
เอานอกเรื่องอีก
แกเขาจ้าง
เอาเร็วๆ
เฮ้ย
นี่ข้าวใกล้จะเกี่ยวได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่ผม อีก 2 วันกูเกี่ยวได้เลยพวกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูนะกูให้
เอาเร็วๆ เอาพูดอะไรเร็วๆเข้า
นี่นะคะวันนี้ผมจะมาจับปลา
เล่นน้ำอีกแล้ว
วันนี้ผมจะมาจับปลาอีทะเลครับ
เอา ก็เอาออกสิครับ ได้แล้วก็เอาออกสิ
วิธีแกะรอ
เออ แกะยังไง บอกเขาหน่อย
ตัวนี้มันฉลาด
หืม เอาเร็วๆเขา
ปลานี่เป็นสัตว์น้ำนะครับวิธีว่ายน้ำผมจะสมมตินี่ครับพอมันอยู่ในนี้ใช่ไหมครับมันจะอยู่ทางก้นนี้
สัตว์บกมั้ง
นี่ว่ายอย่างนี้
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
อยู่นี้ใช่ไหม
ใช่หรือ ไม่ใช่อ่ะ
นี่มันตอนแรกๆมันหันอย่างนี้
อ่ะพอคัด